หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ
โรงพยาบาลสวนปรุงเตรียมความพร้อมรับอุทกภัยเชียงใหม่ เปิดศูนย์ให้ความช่วยเหลือรองรับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยฉุกเฉิน วันที่ 26 กันยายน 2567 นายแพทย์กิตกวีโพโนผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิตและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงกล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในตัวเมืองเชียงใหม่ระดับน้ำปิงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่ได้สำรวจจำนวนผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในพื้นที่มีจำนวน 78 คนซึ่งมีความประสงค์อยากย้ายไปพักพิงในพื้นที่ปลอดภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยติดเตียงหญิงตั้งครรภ์และผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ 3 แห่งได้แก่โรงพยาบาลแม่และเด็กโรงพยาบาลสวนปรุงและโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่นายแพทย์กิตกวีโพโนกล่าวต่อว่าในส่วนของโรงพยาบาลสวนปรุงได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมโดยเปิดศูนย์ให้ความช่วยเหลือรองรับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยฉุกเฉินทางจิตเวชได้สำรองเตียงไว้รองรับผู้ป่วยติดเตียงที่มีอาการทางกายไม่รุนแรงได้เตรียมหอผู้ป่วยไว้2อาคารแยกชายหญิงรวมจำนวน 40 เตียงและผู้ป่วยจิตเวชเดิมมอบทีมสุขภาพจิตดำเนินการติดตามเฝ้าระวังไม่ให้ผู้ป่วยขาดยาและเตรียมทีมดูแลเยียวยาจิตใจ MCAT ในการลงพื้นที่เพื่อเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยในระยะวิกฤตฉุกเฉินเพื่อให้ประชาชนได้รู้สึกผ่อนคลายจากสถานการณ์ ทั้งนี้หากประชาชนมีความประสงค์ขอความช่วยเหลือเร่งด่วนทางด้านสุขภาพสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสายด่วน 0654724300 หรือโรงพยาบาลสวนปรุงโทร 053908500 ตลอด 24 ชั่วโมงหรือผู้ประสานงานโดยตรงคุณพิมพาพรสมเพราะหมายเลขโทรศัพท์ 0892225860 คุณสุปราณีสุวรรณธีรกิจหมายเลขโทรศัพท์ 0817469199 คุณทิพวรรณบัวละวงหมายเลขโทรศัพท์ 0966978803 สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน